ไม่ได้พักก่อนเดี๋ยวบอกแล้ว
เอาวะเขาหา
เดี๋ยว
ได้ครับ
ไอ้ถอยถอย ถอยถอยงูดิน
เอาวะ เห็นมั้ยล่ะเห็นมั้ย
เล็ก
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยว เอาวะ เอาวะ
นะครับ ขอไหลอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ เจ้าออสเพชรเกษมหกสิบแปดเจ้าบ้านนะครับเจอกับเจ้าโด้ โพแจ้นะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามปีเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ ทักทายเทพโยนะครับ
เทียบโยเข้ามาดู เทียบโยเข้ามาดู
นะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เพชรเกษมหกสิบแปดนะครับเป็นตะกร้อเดียวนะครับเจ้าออสนะครับ ออสเพชรเกษมหกสิบแปดเจอกับเจ้าโด้ โพแจ้นะครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของแอดมินที่จะไลฟ์สดนะครับ เพราะตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ ดู หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปากเขาให้เรียบร้อย
เสียกว่าพันสองนี่แหละก็ เสียได้ไงเสียต่อสามหนึ่งสี่หนึ่งนะ บังไว้ก่อนเหรอวะ โอ้ยนำเลยนำเจ็ดต่อสอง
เอาเสือมาเจ้าออสเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าออสปาดยอด บวชมา เอาเปิดเอายก
ก๊อฟก๊อฟให้ก๊อฟยังไงถุยนะก๊อฟ ก๊อฟ แอนนี่ก๊อฟยกให้ทุยใช่ไหม ทุยตีนะ เกี่ยวนะ เอ้าไอ้เข้มบอกว่าก๊อฟยกให้ทุยใครยังไงเนี่ย
เอาเปิดหนึ่งเอายก เอาละครับยกเข้าไป ปาดไปเรียบร้อย
ออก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 
ออดน่าจะเป็นรองนะครับอ่านั้น เกมก่อนหน้านั้นเจ้า
ยกอะชิบหายก็ไม่รู้ใครจะยกได้ไม่ได้เนี่ย
เจ้าโด้แพ้กับแพ้แก่เจ้าสุบินนครปฐมไปนะครับ
บอกว่าแยกล่างนะต่อสามสอง แยกล่างได้
พี่เหลือบอกไม่ไม่ไหวแล้วพี่เหลือบอกพี่แค่บอก
ไปบุรีรัมย์เปิดแล้วก็แต่เข้า
ถ้าคู่นี้ใครตีพี่ก็ได้พี่เข้มยกเนี่ยวันหลังเจอเลยใคร
หนึ่งต่อหนึ่ง
เอาไม่ยก
พี่มาเปรียบพี่
เอาเปิด
อย่างเงี้ยไม่
ไปเลยไม่น่าไม่เข้าแล้วไป
แม่อันนี้มาหลังมาหลัง
เอาเมย์บ้างดิ
สามสองมาหลัง
เอออย่างเงี้ยดิบ้างดิ
ไม่มันไม่เป็นรองพี่ผมเป็นรองพี่
ไอ้นี่เดี๋ยวพี่เหลือตีไม่เป็น
พี่ตีไปต่อครับเหรอ
ก็มีพื้นมัน
ตีเหลี่ยมไงตีข้ามหัวใส่หลังหักไง
ของพี่ไม่ไม่มียอดไม่หลับพี่เฟ้นไปเลยว่า
กันไปแต่ก็ห้ามกระโดด ได้อยู่แต่ก็ห้ามกระโดด
เอาเปิดหัวเอายกเข้าไปเจ้าออสปาดยอดเจ้าโดเปิดติดเจ้าโดยกขึ้นมาเจ้าโดปาดบ้างโดนเกี่ยวเจ้าออสโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้เจ้าโดขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งนะครับ
สนิทเดี๋ยววันนั้นอะหกต่อสิบสิบเอ็ดอะสนิทเลยกูเงียบเลยเฮียสนิทมากเลย ใครเป็นเตะฟ้ากูไม่รู้เตะเอาขอนแก่นไม่เห็น โยนเกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าออสเตะไปแล้ว ออกนะครับเอาแล้วครับเจ้าโดขึ้นนำไปสามต่อหนึ่งนะครับตอนนี้
เดียเดียเดีย
มีคนนอนได้ดู
เฮ้ยเฮ้ยโจโจ
สี่
ขอเดียวสองหน่อย คันคู่หนึ่ง
เอาซื้อมา เอาแล้วครับ สี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับ ให้ถูกดู
อย่าไปซ้อนพี่ๆเตะก่อน
เอาเจ้าออสมงยอด ซันแม็ก
ออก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  ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ที่หายลงต่อหน้าต่อตา
ห้าต่อหนึ่งนะครับ ออดยกกันไหมเจ้าออสปักเขาให้ใส่เน็ตเรียบร้อยดี
ไว้ทำให้ผู้หญิงวิ่งตีกันเลยสองคนนี้ตีกันเลย เอาเอาสองแล้ว แก้พี่พี่เอาพี่ไม่รู้อย่างไร
เอาเสิร์ฟมา
ผู้หญิง
ประกาศได้ด้วย
ไม่เข้มไม่เข้มไม่เข้ม
ไปคุยไปเรื่อยๆต้นหนึ่งจะตายตัว กินตัวไม่ได้ดอกว่าทำนี้นึง
เอามือผู้หญิงเอามือผู้หญิง
เอาผู้หญิงเอาผู้หญิงเอาผู้หญิงเอา
ทุกอย่างไงกินแล้ว
ได้ได้ได้คุยแล้ว
เฮ้ยตามเรื่องต่อไง
เอาเสิร์ฟไปเจ้าโดเปิด เอายก เอามงมาเรียบร้อยดี หกต่อหนึ่งนะครับ
เอาเล่นผู้หญิงให้เอามามามาเล่นผู้หญิงให้สองร้อยเอามา มาเออมามาผมเล่นผู้หญิงให้สองร้อยเอา เอาจริงๆ ไม่ผมเล่นในเสื้อเขียวเขาเล่นเสื้อเขียวพี่เออ เกมบอลหน่อยไหมพี่ไหม
เอาเปิดหนึ่ง ยกเข้าไปมงยอดยังอยู่
เล่นอะไรกันเล่นเล่นผู้หญิงผู้ชาย
สี่ร้อย ก็คือผู้หญิงผู้หญิง
โอ้ยอ้าว ดูรอดูรอได้นะ
ไม่ได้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 คุยแล้วคุยแล้ว สามขวดนะครับบอกสามขวดนะครับ ไม่ยอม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 
เจ็ดต่อหนึ่งนะครับ ยกเข้าไปยกไม่เข้าด้วยนะครับเอามงไปก่อนเจะโดเปิดหัวติดเจะโดยกเข้ามาเจะโด เรียบร้อย
ก็ตัวยก ครับครับมาครับครับเอามาคนละพันร้อย ค่าเกม
ไอ้เนมมาเป็นห้าพันเลยบอก
โอ้ยไปห้าพันทีแล้ว
ชนะไปห้าพัน
ซุปซี่เบาซุปซี่เบา
พี่บอกว่าเดี๋ยวลองสี่สี่หมื่น ได้สู้นะปกติเล่นไม่ได้สู้นะผมเตะไปแล้วแหละ
ออก
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าแพ้ขอลงรายการได้ไหม
ได้ดิ
เสือเลยเสือเลยเสือเลยนะเขาเผื่อ
เรื่องแพ้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าแพ้เตะห้าพันเลย เออ
ถ้าแพ้ขอลงรายการ
ห้าพันเลยไม่เอาไม่เอาไม่ลงเลยลงรายการ
แพ้เราซ้อมไง
ไม่ไม่ซ้อมอยู่แล้วบอกว่าซ้อมก็ไม่ซ้อมอยู่ดี
เดี๋ยวไปจะโดเปิดหัว เอายกเข้ามา ปักเขาให้โดนเกี่ยวเจ้าออด ออดยกเข้าไป เอามงแทนเน็ตโอ้โห
ลากไปโดน
เด๊ะ ถ้ากระโดดถ้ากระโดดได้
โดดไม่ไหวแล้วดิมันโดดไม่ไหวแล้ว
มาซ้อมกันเลย โอ้โหพี่ก๊อฟ เอาไปแต้มเดียว
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา เจ้าออดมงไปข้างหลังออกโอ้โห
โดข้ามเกี่ยวอย่างเดียวได้ไหมข้ามอย่างอื่นเอาแค่เกี่ยว มันหนักแบบ เกี่ยวก็หนักนะ
แปดต่อสองนะครับ
วันหลังมัน มันก็ตั้งใจเลยแหละ ไม่ตั้งใจ มันไม่ถึงข้ามมันก็ตั้งใจสุดเลยมันถนัดปาดมันไม่ถนัด
จบคู่นี้ไม่ไหลต่อนะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับบ้านพรุ่งนี้ทำงานหกโมงเช้าเดี๋ยวตื่นไม่ไหวนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าออสปาดไว้โดนโอ้โห ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับ กว่าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณตีสองกว่า
เอางี้ไหมเมย์
หกโมงเช้าต้องไปทำงานนะครับกลัวไม่ไหว เดี๋ยวก็เจอกันใหม่วันศุกร์ที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสาม
บินจะแปรข้ามหัว
อย่าลืมนะครับวันศุกร์นะครับเจอกันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสาม จัดโดยโปรโมเตอร์ฟูลออริจินอล
บินบินข้ามหัวแปรที่ข้าม
กับเทพโยนะครับ
นี่ยังไม่ให้ต่อเลยเนี่ยยังยัง
ต่อต่อเหมือนกัน
มีตะกร้อดีๆให้ดูหลายคู่นะครับ เก่งจีนอุดรเจอกับโต โดตะพุทธบูชาในเหลี่ยมแรกข้ามหัว
ผมยกไม่เป็น
เป็นคู่เอก ไฮไลท์นะครับวัน ศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกที่ดูไลฟ์สดตอนนี้นะครับ
ห้าพันเลยเตะสามพันเลย
เสิร์ฟมาเจ้าออดเปิดหนึ่งเจ้าออดยกเข้าไปเจ้าออดกดเขียวไปเรียบร้อย
สามพันข้าวกลางกูจ่ายด้วยจ่ายด้วยเออ
แกก็พูดความจริงในก็พูดกับเด็กคนนั้น
พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
วันหลังไม่ใช่วันนี้ วันนี้มันตามเดียมมาก่อนวันนี้อ๋อ มันก็ไปเรื่อยๆ
เพลงจะได้ไม่ต้องจ่ายแล้วเธอเตรียมพลังไม่ไปจ่ายกัน
เนี่ยเนี่ยให้ลง
เสือไป
คนเลยใช่
เอาจะโดเปิดหนึ่ง
บุรียกเนี่ยให้สาม
เรียบร้อย
ต้นไหนต้นโคราชไม่เอาต้นราชบุรีเอาต้นโคราช
ต้นโคราชเลย นี่ถ้าเรา
นี่ถ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องอะไรมันไหนก็ได้นี่เลขเขียวไอ้เข้มผมสามคนนี่ต้นยกเนี่ยได้
เออมามามาเออมา
ไม่ใช่เดี๋ยวสามคนนี้พี่เข้มตีสู้พี่ทุยไม่ได้
แลกเขียวไอ้เข้มมาสามสองเลย
สิบต่อสอง
เข้มเลยสามสองเลย
เอาพี่ตีไม่ลงกันทำจริง นั่นเหรอตีไม่เป็นเลย
สุดท้ายพี่ทุยสุดท้ายพี่ทุยไปชลบุรีพวกนี้ก็เล่นกองแกงกองแกงสุดท้ายไม่ได้เตะนี่เล่นตัวข้ามไก่แล้วตัวโลโก้นี่ตัวข้ามมาแล้วสามร้อยแล้ว
แต่วันนี้ผมกับพี่ทุยมาเนี่ยมันต้องได้เล่นแล้วมันโอ้
สุดท้ายนะสุดท้าย
มันต้องได้เล่นแล้วอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
ไม่ไม่เอาเนี่ยสี่พอสี่แปดทีเดียวจบเลยสามพัน
ไม่สู้ผมไม่รู้ผมไม่สู้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวมันไส้ห้าสี่รองอีกสี่พันแผล
มันไส้ด้วยมีมันไส้ด้วย
ได้นะ
เปิด
ไหนแพ้ได้นะ
เอายกเอาจะโดเตะเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาจะออดจะออดว่าไงเอามงไป
อย่าให้โมโหนะเอาจริงนะเนี่ย
เอาละครับไล่มาอีกหนึ่งแต้ม
ขาผมสั่นหมดแล้วตอนนี้ไม่ใช่กลัวนะ
สามต่อสิบนะครับ
ไม่กลัวอะไรก็เจอหน้าเลยมันก็ขา
หมดแล้ว
ใช่แล้วเนี่ยไปเสิร์ฟแย่งเสิร์ฟแล้วไม่เห็นเตะอะไรตะกร้ออะไรคุยอะไร
มันแต้มเดียวมันหลบไอ้บินเลยผมงงมากเลย
อะไร
ผมกล่าวว่าไอ้เนี่ยผมยอมเสียสองพันไปไม่ได้หรอกแต่ว่าเป็นเงินเดิมห้าพันอย่างเงี้ย
โอ้
โหวันที่ที่บุรีรัมย์ไลฟ์สดตกตีหนึ่งกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับโคตรเหงาเลย
ใช่ก็ ไอ้แผนไอ้แผนไกลที่วัด
ไปดิผมขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ใช่
แล้วมีทุนสองพันแล้วกลัวอะไร
ไม่เชื่อเหรอ
ไม่ดิ
เออ
ไม่ดิพี่เหลือดิกระเพกกระเพกไปรับแฟนกระเพกกระเพกไปรับแฟน
ไปสองครั้งไปครั้งสุดท้ายไปหกชั่วโมง
พี่เสิร์ฟพี่เสิร์ฟทางซ้าย
ครั้งแรกไปก็เลือกตั้งวันที่วันเสาร์อาทิตย์
ก็มีเหลี่ยมด้วยแล้วเตะกับเบนที่ว่าเบนไม่เตะ
ใช่วันที่ยี่สิบหกเลือกตั้งทั่วประเทศใช่ไหมเออ แล้วก็ อีกอาทิตย์หนึ่งก็วันที่ห้า บุรีรัมย์ ใช่
แค่ไปไปด้วยกินไป
ไม่เรื่อยแล้วออกจากเที่ยงสามโมงถึงสามทุ่ม ไปถึงไอ้สี่คิ้ววนลงต่างระดับวิ่งไปนู่นออกปากเออโชคชัยเข้านางรอง นางรองเข้าบุรีรัมย์เลย
อะไรก็ได้
ไอ้ข้ามทางถนน
เติมมันจะปกติกันเลย
น้องขี่เป็นคนไทยนางรองน้องขี่คนไทย เส้นสายสองสี่เส้นเดชอุดม
เจ๊ได้เฉย ไม่ได้อยู่แล้ว
พี่ข้ามข้ามได้แต่แบร์ใช่ไหมหรือว่าข้ามข้าม ข้ามข้าม
ไปเส้น สระบุรี เออ เอาครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็นหกต่อสิบ
ไม่หมายถึงว่า เกี่ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำของรวมเลย
ของจริงหมื่นนึงอัดฉีดหมื่นนึง อัดฉีดหมื่นนึง ก็ว่าละอาชีพเป็นหมื่นนะ เตะมั่งเลย เจอใครก็ได้อาชีพเป็นหมื่น
เอาละครับ
เจอใครก็ได้อาชีพ ถวายชีวิต
หกต่อสิบนะครับตอนนี้โอ้โห
สุดท้าย
มามันช่วงๆก่อน จะท้ายเกมนะครับ เอาเปิด ยังอยู่อยู่ที่เจ้าออส ปาดไป เอาแล้วเจ็ดต่อสิบแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้
วันลูกเสือไปเลย
เฮ้ยออสมึงตั้งใจล็อกเอาหน่อยเฮียมึงมึงไม่น่าฉีดยาเข็มเดียวโอ้ยสู้โอ้ยสู้
ไม่ได้ ไม่ได้ เอาอยากดูอยากดู
จะไม่ออกทำไมได้ฟรีๆอยู่แล้วอ่ะ
แพ้ไม่ได้เลย ถ้าแพ้เราทำไงอ่ะ เอาเสียงสามพัน
เอาเอาแล้ว แปดต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้
เงินหมื่นเงินหมื่น
ต่อราคาอะไรมา
เดี๋ยวกูจะแบ่งให้ห้าพัน
ฮะ
ห้าสี่สงสัยลองเยอะ
ไอ้เขาเต่าราคาอะไรมา ราคาอะไรนะ
ได้ทุกราคา
ใคร
ไม่รู้เขารู้แต่ว่าเขา เขาลองห้าสี่ไว้สี่พัน แล้วราคาอื่นผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เขาทางนี้ลอง
ใช่ของทางนี้ลอง
เอาละครับ บ่าวลุงบ่าวลุงไทยบ้านโคกสว่างส่งดาวห้าสิบดวงขอบคุณมากครับ แปดต่อสิบแล้วครับ เอาเสือไป โอ้ ฝั่งเจ้าออสโดนอัดฉีดอยู่นะครับตอนนี้ แต้มตามหนึ่งต่อแปดต่อเก้าตอนนี้ไล่มาเป็นแปดต่อสิบแล้วครับ เจ้าโดเสิร์ฟมาเจ้าออสเปิดหัว ออสเขียวไป
หัวไม่ฟ้าหมื่นหนึ่งไหม
แปดต่อสิบ เปิดหนึ่งเอายก เขียวมาเรียบร้อย โอ้โห ข้างในเตะ เตะข้างไหนครับเตะข้างไหน เตะข้างอะไร เอาเสิร์ฟมาเจ้า ครับ ข้างในเตะหกพันนะครับ ข้างนอกเล่นไม่ต่ำกว่าสามหมื่น แปดต่อสิบ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก เขียวมาเรียบร้อย คุณนั่งลองสองฝั่งดิ คนอ้วนนะเขาลองสองฝั่งอ่ะ แล้วก็มันนำมันไปบาร์เขาไปลองสองฝั่งไง แต่ว่าตอนนี้ตะก็ออกข้างไหนเขาได้ตังค์นั้นน่ะ เอาซื้อมาเปิดหนึ่งเอายก เอา หมดแล้วนะครับเจ้าออสตอนเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วเลยนะ
เอาไปสองพัน ลูกเมื่อกี้เอาไปสองพัน ถ้าโดนหัวไปหมื่นหนึ่ง เออมุม
แปดต่อสิบ
ไปสุดเรียบร้อย
สิบต่อแปดนะครับ เอายังอยู่นะครับ
จัดไป
ปาดไปโอ้ ทักทายทั้งสิบท่านนะครับตอนนี้ก็จะตีสองแล้วนะครับ
นิดเดียว
แปดต่อสิบนะครับ เอาเสือไปเปิดหัว เอายก
ไกลไกล
เขียวมาเรียบร้อย
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แล้วเขาก็เมื่อยเอง เฮ้ยมึงบังกล้อง อุ้ยโทษครับ
สิบต่อแปดเอาเสือมาเจ้าออสเบอร์หนึ่งเอายังอยู่เขียวไปเอาเขียวออก โอ้โห กำลังได้ที่แล้วครับเจ้าออสปาดออก โอ้โห อุตส่าห์ไล่มากระชั้นชิดแล้วนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าโด้ขึ้นแท่นแล้วนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบเอ็ดต่อแปด เอาเสิร์ฟมาเจ้าออสเปิดหัว เจ้าออส ปาดไปเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วครับอยู่ที่เจ้าโด้ เขียวมาเรียบร้อยจบเกม เจ้าออสแพ้แก่เจ้าโด้ไปนะครับ ทำให้เจ้าโด้เอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสองต่อแปด ขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามอยู่ในไลฟ์สดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพวงเดชนาคู่สร้างข้าวหอมมะลิบางสุริน ที เอ็ม เจ Sport ของเจ้าบอลเซปัก ผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายแต่ก็สวยๆนะครับติดต่อเจ้าบอลเซปักได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ